สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกลัคนาราศีวันนี้เรามาทำ Pick a Card กันนะคะในหัวข้อเรื่องเราจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะในความรักความสัมพันธ์นะคะจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คลุมเครืออยู่นะหรือว่าคุณมีความอึดอัดมากๆนะแล้วลองให้ตอบคำถามภายในจิตใจของคุณนะคะมีไพ่ให้เลือกสามกองนะคะกองที่หนึ่งกองที่สองแล้วก็กองที่สามนะคะ ไม่ต้องคิดถึงเรื่องความหมายอะไรทั้งสิ้นนะไพ่กองไหนที่ดึงดูดคุณมากที่สุดคุณไม่ละสามารถละสายตาจากกองนั้นเลือกไพ่กองนั้นเลยค่ะ มาค่ะชาวกองที่หนึ่งนะคะเรามาเริ่มกันเลยเราจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะในความรักความสัมพันธ์มา มีไพ่นะ เหมือนอยากจะออกมานะคะมีไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นมากับไพ่หนึ่งดาบเดี๋ยวลิสขอเปิดต่ออีกสัก สองสามใบนะคะเปิดทีเดียวเราจะได้มาพูดกันเลยนะ จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดีนะคะมีไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาด้วยมีไพ่ ห้าดาบเหมือนคนที่เลือกกองนี้เนี่ย มีการทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งนะคะหรือว่า เขาทิ้งให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวแล้วก็ว้าเหว่ภายในจิตใจไม่ได้รับการสนใจเท่าที่ควร มันมีไพ่ Moon เนี่ยเป็นไพ่ Major ขึ้นมาเนี่ยมันโดดเด่นมากๆเลยขอพูดไพ่ Major ก่อนนะคะไพ่ Moon คือความเหงาความวิตกกังวลความอ้างว้างความโดดเดี่ยวนะหรือว่ามีการทะเลาะกันอยู่ทุกครั้งเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมาปรับความเข้าใจนะนะปล่อยให้คุณต้องแบบคิดมากอยู่คนเดียวเอ๊ะหรือว่าเราผิดก็อาจจะทำให้คุณแบบต้องนอนไม่หลับอยู่บ่อยๆนะหรือว่าหลับไปโดยที่ยังไม่ได้แก้ไขปัญหาไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยนะไพ่เก้าไม้เท้ามันหมายถึงว่าอดทนแล้วอดทนอีกนะคะอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนคุณจะเป็นคุณอยู่ฝ่ายเดียวที่แบกรับภาระความรู้สึกจนบางครั้งเนี่ยนะคะคุณอยากที่จะมาหรือว่า เราเลิกดีนะคะมีไพ่ของการปลดแอกเนี่ยมันขึ้นมานะคะมีการตัดสินใจหรือว่าเป็นไพ่ของการตัดสินใจบางเรื่องโดยที่คุณเนี่ยไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าคุณจะตัดสินใจแบบนี้แบบกระทันหันก็ได้นะอยากจะหลุดออกมาจากปัญหาที่มันเกิดขึ้นไอ้ห้าดาบเนี่ยมันขึ้นมาด้วยห้าดาบเนี่ยนะเกี่ยวกับไพ่ดาบนะคะตั้งแต่หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสิบเนี่ยไพ่ใบไหนที่มันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดมันพูดจาไม่เข้าหูอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันคือไพ่ห้าดาบนะคะมันขึ้นมาเลยนะ เดี๋ยวลิสขอเปิดต่อเรามาสรุปทีเดียวนะคะว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้เหมือนคนที่เลือกกองนี้น่ะ มัน เหมือนจะสิ้นสุดทางตันแล้วอะนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อมีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมานะแล้วก็ อืม มีไพ่สี่ดาบขึ้นมาด้วยนะคะสี่ดาบเนี่ยมันคือสภาวะหยุดนิ่ง เหมือนคุณพยายามที่จะขันติ เหมือนจะพยายามไม่ต่อความยาวสาวความยืด สี่ดาบอีกความหมายหนึ่งนะ เหมือนคุณพูดอะไรมาสักอย่างหนึ่ง เขาก็จะทำให้คุณเจ็บ อยู่เสมอๆนะคะ เหมือนกับเขาเป็นดำอย่างเงี้ยนะคะ คุณเป็นฝ่ายถูก เหมือนชวนทะเลาะทะเลาะกัน แล้วท้ายที่สุดอ่ะเรื่องพลิกกลับเฉยเลยนะคะ จากที่ฉันเป็นฝ่ายถูกอยู่ดีๆ ฉันเป็นฝ่ายผิดมาได้อย่างไรหนอนะคะ สี่ดาบมันขึ้นมาหรือว่าคุณมีความอึดอัดมากๆ เวลามันจะ move on ต่อก็ไปไม่ได้ แต่เวลาอยู่มันก็อึดอัดในความรักความสัมพันธ์ เหมือนคนที่เลือกกองนี้เนี่ยมันจะไม่ไหวกันแล้วนะ มีไพ่คิงถือถ้วยขึ้นมาด้วย ขึ้นมาด้วยนะคะ คิงถือถ้วยขึ้นมานะ คนที่เลือกกองนี้เนี่ยถ้าคุณ ไม่ได้มีที่ปรึกษาเลยนะคะ ลองหาคนรอบๆข้างให้คำปรึกษานะคะ จะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน คนที่คุณสนิทด้วยมากๆ เป็นเพื่อนสนิทก็ได้นะ เขาอาจจะให้คำปรึกษาคุณในบางเรื่องได้ เออ อลิสขอบอกเลยนะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ เมนไพ่สิบดาบขึ้นมาเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้จบ มีไพ่หนึ่งดาบเนี่ยนะคะ คือการตัดสินใจบางอย่าง ที่ปลดแอกให้กับชีวิตของตัวเอง แล้วทำให้คุณเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นเนี่ย ไพ่มันขึ้นมาติดกันเลยนะคะ ก็คือไพ่หนึ่งดาบกับเก้าเหรียญขึ้นมาเนี่ยนะ เก้าเหรียญคุณหลุดออกมาแล้วอ่ะ คุณจะดูดีมากขึ้น เหมือนคุณอยากจะทำให้ อะไรให้ตัวเองมากยิ่งขึ้นนะ ให้ความหล่อความสวยนะคะ หรือว่าดูแลตัวเองมากขึ้นนะ เวลาไพ่ใบนี้มันขึ้นมานะ เก้าเหรียญนะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะทุ่มเทความรักความสัมพันธ์เนี่ยให้กับคนนี้มากซะจนเกินไป จนกระทั่งเนี่ยไม่มีเวลาดูแลให้กับตัวเองเลยเนี่ยมีไพ่สี่ดาบมันขึ้นมาเนี่ยนะคะ ทุ่มเทความรักให้กับอีกคนนึงมากๆ จนละเลยความรู้สึกของตัวเองนะ หรือว่าละเลยชีวิตของตัวเองไปได้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้หลุดออกมาเปอร์เซ็นต์เนี่ยสูงมากๆนะคะ เพราะว่าสิบดาบเนี่ยมันคือไพ่ของจุดจบน่ะนะคะ จบในบางเรื่อง โดยส่วนใหญ่นะ มันคือความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าอันนี้ที่อลิสเปิดเนี่ยความรักล้วนๆเลยนะ หลุดออกมาคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบใครบางคนก็ได้นะ คิงถือถ้วยขึ้นมาเนี่ย ที่จะไม่ทำให้คุณทุกข์ใจอีกในความรักค่ะ อู้ อลิสขอโทษนะ มีไพ่เด็กถือดาบเนี่ยนะ เด็กถือดาบขึ้นมาเนี่ย อาศัยเชื่อใจเชื่อพลังในจักรวาลนะคะ คุณมีดีในตัวเองเนี่ย เด็กถือดาบขึ้นมานะ คุณมีดีในตัวเองค่ะ แต่ว่าคุณรักคนอื่นมากกว่าตัวเองเนี่ย มันทำ มันเลยทำให้คุณเนี่ยนะคะ ไม่กล้าที่จะก้าวออกมาในความรักความสัมพันธ์ อลิสไม่ได้ยุยงให้ทุกคนจะต้องเลิกกับคู่กับแฟนนะนะคะ พูดตาม Energy ไพ่ที่ขึ้นมาแล้วก็ความรักของแต่ละคนเนี่ยมีบริบทแตกต่างกันไป แต่ลักษณะที่ขึ้นมาเนี่ยเหมือนคุณอยู่แล้วมันก็มีความเจ็บปวดมีความทุกข์เนี่ยไพ่ดาบมันขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะกับการถูกละเลยความรู้สึกนะคะไพ่มูนเนี่ยมันก็ขึ้นมาอีกนะเหมือนกับอ้างว้างแล้วก็โดดเดี่ยวเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยใส่ใจคุณสักเท่าไหร่นะคะมีปัญหาอะไรกันขึ้นมาเนี่ยเหมือนเดินหนีหรือว่ามีการอย่างที่บอกเลยค่ะนะจากถูกเป็นผิดเฉยเลยนะคะแบบนี้นะโอเคเดี๋ยวอลิสขอเปิด ไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะเป็นไพ่ uh, Angels นะคะ Answers นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มีไพ่โอ้อยากให้คุณตัดสินใจอย่างรอบคอบอืมอีกครั้งหนึ่งได้นะคะไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเชื่อไพ่นะอันนี้เป็นแค่ guidance เฉยๆนะคะ แล้วคุณจะถ้าคุณ ได้กลับมาดูแลรักษาตัวเองรักษาใจตัวเอง heal ใจตัวเองนะคะจากการที่ได้หลุดพ้นออกมาจากความรักที่มัน toxic แบบนี้เพราะ energy ที่ขึ้นมาเนี่ยมัน toxic มากเลยนะ มีดาบขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วสิบดาบอะดาบมันคืออะไรดาบมันคืออุปสรรค ความเครียดการทะเลาะเบาะแว้งนะคะหรือว่าอยู่เหมือนแบบ เจ็บปวดมากๆเนี่ยแล้วจำนวนดาบมันเยอะที่สุดอะเหมือนชาวกองนี้นะ คุณตัดสินใจหลายรอบหรือเปล่าจะเดินออกมาเดินออกมาแล้วกลับวนลูปนะคะไปอยู่ในความสัมพันธ์เดิมๆใหม่แล้วก็ถูกเขากระทำแล้วก็เจ็บอีกแล้วก็ คิดว่าจะหลุดออกมาอะแล้วก็กลับไปอีกเนี่ยดาบมันเลยได้จำนวนเยอะที่สุดนะมันคือสิบนะคะแต่ว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้จบได้จบออกมาแล้วเนี่ยสุขภาพกายโดยเฉพาะสุขภาพจิตของคุณเนี่ยมันจะดีมากยิ่งขึ้นนะ ชาวกองนี้มีความเครียดความทุกข์สะสมกับปัญหาด้านความรักความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่าคะนะคะแล้วคุณก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยอบอกเลยนะโอกาสในการพบเจอใครบางคนแล้วเข้ามาทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะมีไพ่เนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะคะคือไพ่คิงถือถ้วยขึ้นมา หรือว่ามี passion ในการทำมาหากินมากยิ่งขึ้นน่ะไม่ได้อยู่แบบซังกะตายนะคะแบบไพ่สี่ดาบมันขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนหยุดนิ่งจนบางทีไม่มีกระจิตกระใจในการที่จะทำอะไรนะคะไม่มี passion ไม่มีแรงบันดาลใจได้เช่นกันเนี่ยเราไพ่หนึ่งเหรียญนะมันขึ้นมาด้วยคุณอาจจะได้ทำอะไรอย่างที่คุณอยากจะทำวันนี้จบแล้วนะคะกับชาวกองที่หนึ่งขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะชาวกองที่สองนะคะเรามาดูกันเลยว่าคุณจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ในความรักความสัมพันธ์นะคะอลิสขอไพ่สักสิบใบนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ มีไพ่นะ เด็กถือถ้วยขึ้นมานะคะมีไพ่เจ็ดไม้เท้านะอลิสขอเปิดต่อให้หมดนะคะมีไพ่ Temperance ค่ะมีการเปลี่ยนแปลงไพ่ใบนี้มีชาวธนูนะคะเป็นชาวประจำไพ่มีเด็กขึ้นมาถึงสองใบนะคะมีเด็กถือดาบขึ้นมาด้วยมาแล้วก็มีไพ่สี่ดาบนะคะกองที่หนึ่งเมื่อกี้ก็ได้สี่ดาบเนี่ยเหมือนคุณอดทนแล้วอดทนอีกนะคะกับความรักความสัมพันธ์สิบดาบมาพอสิบดาบขึ้นมาปุ๊บนะคะ ได้คำตอบทันที เดี๋ยวนั้นอลิสเปิดให้หมดเลยละกันนะคะ จะได้พูดทีเดียว สิบดาบ มีเกณฑ์ได้จบนะคะ ถ้าสมมติคนที่ไม่อยากจบเลยนะนะ คุณอาจจะฟังไว้เฉยๆก็ได้นะคะ ถ้าทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ ไพ่ก็เป็นแค่ guidance ขึ้นมาเฉยๆว่า เออ คุณอาจจะมีความคิดอยู่ในช่วงนี้ก็ได้นะคะ เช่น เออ จะจบดีไหมโน่นะคะ แล้วมันมีไพ่เนี่ยของฟูขึ้นมานะคะ ไพ่หมายเลขศูนย์ของสำหรับยิปซีเนี่ยคือไพ่ของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วดันเป็นไพ่ของคนโสดอีก มีไพ่ Temperance นะคะ คือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงสถานะนะ แล้วก็มีไพ่สิบไม้เท้านะคะ การแบกรับภาระอันหนักอึ้งในด้านความรู้สึกนะ มีไพ่โลกขึ้นมาค่ะ มา ขอใบสุดท้ายนะคะ ทั้งสี่ถ้วยแล้วก็สี่ดาบเนี่ยขึ้นมาเลยแล้วอยู่ใต้กันด้วยนะ คุณกำลังเซ็งสุดๆนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ในขณะนี้นะ มีไพ่เนี่ยเด็กขึ้นมาสองใบนะคะ พูดถึงไพ่เด็กเนี่ย ทั้งเด็กถือถ้วยแล้วก็เด็กถือดาบขึ้นมาเลยนะเหมือนตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าความสดชื่นนะคะ ความเหมือนความเป็นเด็กน่ะ ความร่าเริง กระจิตกระใจในการที่จะทำนู่นทำนี่นะคะ มัน มันหดหายไปนะนะ คุณอาจจะมีความเบื่อความเซ็งเนี่ย สี่ถ้วยขึ้นมา หงุดหงิดไปหมดนะคะ ในความรักความสัมพันธ์เหมือนไอ้นู่นก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ยังไม่ถูกใจ จะเป็นคุณเองหรือว่ามีความรู้สึกว่าคู่ของคุณเองเนี่ยมีความเบื่อหน่ายมีความสังกตายนะคะ เหมือนอยู่กันไปแล้วก็ ไม่ค่อยจะสดชื่นสักเท่าไหร่ เหมือนมันรักมันไม่ได้หวานแหววนะคะ คนที่เลือกกองนี้เนี่ยอาจจะคบกันมานานก็ได้นะ เออ ลักษณะ energy ที่ขึ้นมานะคะ เอ่อ อาจจะไม่ได้ค่อยมีเรื่องที่จะต้องให้มันทะเลาะกันสักเท่าไหร่หรอก แต่ว่าการอยู่กันมานานเนี่ย มันทำให้ความรักความหวานเนี่ยมันลดน้อยถอยลงไปนะคะ จากที่ช่วงแรกๆนะคบกันอาจจะมีการสวีทหวานนะคะ แท็กหาเมสเสจกันอยู่บ่อยๆ แต่ช่วงเนี้ยมันห่างหายนะคะ มันถูกละเลยไปเนี่ยสี่ดาบ เอ่อ ทั้งสี่ถ้วยนะคะ แล้วก็สี่ดาบเนี่ย มันเลยขึ้นมา มันเหมือนกับนิ่งๆนะนะคะ คุณทั้งคู่เนี่ยมีความนิ่งๆกัน บางทีวันหนึ่งผ่านไปอาจจะลืมแล้วด้วย เอ้ย วันนี้ฉันลืมแท็กหาเมสเสจ เอ่อ แฟนฉันนี่นา หรือว่าเป็นแฟนของคุณเองก็ได้นะ ที่ลืมที่จะใส่ใจความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วคุณก็ไม่ค่อยพูดนะ อืม เหมือนกับเก็บงำความรู้สึกไว้ภายใน แต่ว่ามันมีความอึดอัดนะ สี่ดาบมันหมายถึงว่ามันมีความอึดอัดนะ จะพูดก็พูดออกมาไม่ได้นะคะ ก็กลัวการทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ว่าเก็บไว้คนเดียวเนี่ย โอ้ยมันก็แบบแบกรับความ อ่า ภาระความรู้สึกอยู่คนเดียวเนี่ย มันมีไพ่สิบไม้เท้าเนี่ย มันขึ้นมาค่ะ เหมือนคุณ พยายาม ถามว่าพยายามที่จะแก้ไขหรือเปล่า เหมือนปล่อยเลยตามเลย จนกระทั่งปัญหามันสะสมขึ้นมาเรื่อยๆ จนคุณคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าถ้าอยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ออกมาเป็นโสดดีหรือเปล่า เพราะมันมีไพ่เนี่ยของสิบดาบมันคือการจบเกิดขึ้น แต่ว่าอย่างที่บอกเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเชื่อไพ่อะไรทั้งสิ้นนะคะ บริบทความรักของแต่ละคู่เนี่ยแตกต่างกันไปนะ แต่ถามว่ามันมีเกณฑ์ไหม คุณอาจจะรู้สึกอยู่ก็ได้นะคะ เวลาสิบดาบขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ได้จำเป็นต้องจบ แต่คุณอาจจะมีความรู้สึกนี้ในใจอยู่ลึกๆว่า หรือว่าฉันได้หลุดออกมาเนี่ย ไพ่ฟูนะคะ เป็นโสด แล้วมีความสุขกับชีวิตของตัวเองมากขึ้น ดีหรือเปล่านะนะคะ ไพ่ฟูเนี่ย คือคนที่รักอิสระ อยากทำอะไรอย่างที่ตัวเองอยากจะทำไปนู่นไปนี่โดยที่ไม่จำเป็นต้องแคร์ความรู้สึกใคร ไม่จำเป็นต้องถูกใครควบคุมหรือว่าบงการ คู่ของตัวเองเนี่ยอาจจะกดดันคุณมากซะจนเกินไป หรือว่ามีการบงการเกิดขึ้นนะคะ แบบประมาณชี้นิ้วสั่งน่ะ ตัวเองเป็นบอสซี่นะคะ แบบให้แฟนทำอย่างที่ตัวเองอยากจะทำได้เช่นกันนะ จนคุณมีความรู้สึกอึดอัดเนี่ย ไพ่สี่ดาบมันคือความอึดอัดค่ะ ความเบื่อหน่ายความเซ็งเนี่ย สี่ถ้วยมันขึ้นมานะ จนทำให้คุณอยากจะออกมาจากความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะ มีไพ่โลกขึ้นมานะคะ ถามว่าชาวกองนี้เนี่ย เวลาอยู่ในความรักความสัมพันธ์กับแฟนของคุณมีความสุขไหม คุณก็มีความสุขนะ เอาจริงๆ จนทำให้คุณรู้สึกว่ามีการตัดสินใจอยู่ว่า เอ๊ะ หรือว่าจะเอาอย่างไรดีนะ มันมีไพ่สี่ดาบเนี่ยมันขึ้นมานะคะ หยุดนิ่งเพื่อตัดสินใจ อืม นะ หรือว่ามีความอดทน หรือว่าฉันอดทนต่อไปดี คนเลือกกองนี้เนี่ย เหมือนเป็นรักทางไกลเลยนะ นะ เพราะมีไพ่ทั้ง Temperance นะคะ ไพ่ Temperance เนี่ยจะมีระยะทางมาเกี่ยวข้องเสมอ แล้วก็ไพ่โลกเนี่ยนะคะ มีระยะทางนะคะ มาจากต่างที่ต่างที่อาจจะเป็นรักแบบทางไกลรักออนไลน์เนี่ย การเจอกันอาจจะมีเวลาค่อนข้างน้อย หรือว่าแบบเดือนนึงอาจจะหนนึง หรือบางคนปีนึงเนี่ย ได้เจอกันหนสองหนเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นทางไกลแบบนี้เนี่ย สิบไม้เท้ามันมักจะขึ้นมาค่ะ เหมือนคุณแบกรับความรู้สึกความอ้างว้างความโดดเดี่ยวนะคะ ไว้เพียงลำพัง มีไพ่เนี่ย เจ็ดไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนน่ะนะคะ คุณมีปัญหาอะไร ฉันก็แก้โดยตัวของฉันเองนะคะ ฉันอยากไปกินข้าว อ่ะ ฉันก็ไปกินลำพังนะคะ แฟนไม่ค่อยจะมีเวลาให้ได้เช่นกันนะ เวลาลักษณะ energy ไพ่แบบนี้นะคะ ที่มันขึ้นมานะ ขอเปิดอีกหนึ่งสำรับนะคะ เป็นไพ่ Angels ค่ะ เรามาดูกันว่า Angels จะให้คำตอบคุณว่าอย่างไรในความรักความสัมพันธ์นะคะ มีไพ่เขาบอกว่ายังไม่ใช่เวลา ที่จะมีการตัดสินใจหรือว่าเลิกลาเนี่ยไพ่สี่ดาบมาเลยขึ้นมา มันคือสภาวะหยุดนิ่งนะอยากให้คุณคิดไตร่ตรองให้ดี เพราะถามว่ามีความสุขไหมเออ มันก็มีนะคะ ไม่งั้นไพ่โลกเนี่ยไพ่ไพ่ World นะคะ เป็นหนึ่งในสามไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับเลยนะ มันจะไม่ขึ้นมานะคะ หรือว่าคนที่มีรักทางไกลแบบนี้นะ ในอนาคตเบื้องหน้านะ ถ้าคุณมีการได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะเพราะมันมีไพ่ Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนี่ย โดยเฉพาะระยะทาง เช่น เปลี่ยนบ้านมาอยู่ด้วยกันนะคะ เดินทางมาอยู่ด้วยกัน หรือว่าถ้าเป็นรักแบบชาวต่างชาติแบบเนี้ย ถ้าคุณได้เดินทาง เพราะ Temperance เนี่ยคือไพ่ของการเดินทางไพ่โลกเนี่ยนะคะ คือการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย ถ้าคุณได้แบบ reunion นะคะ เดินทางแล้วก็มาอาศัยอยู่ด้วยกันเนี่ย ความรักมันอาจจะดีขึ้นก็ได้ มันจะไม่มีความอึดอัดหรือว่าความว้าเหวหรือว่าความเบื่อหน่ายนะคะ สี่ถ้วยเนี่ยนะ ให้ตัดสินใจดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีไพ่เนี่ยใช่นะคะ <laughs> ไพ่บอกว่า yes นะคะ อยากให้คุณพิจารณาอย่างรอบคอบซะก่อนก่อนการตัดสินใจทุกครั้งนะคะ มาเรามาดูกันค่ะ อืมนะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้นะ เพราะว่ามันมีไพ่ Temperance อย่างที่อลิสบอกนะคะ มันคือไพ่ของการเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายนะ การปรับเปลี่ยน การเดินทางเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณตอนนี้เนี่ย ชาวกองนี้อยู่ด้วยกัน มีเวลาด้วยกันเยอะหรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีเนี่ย อาจจะต้อง พยายามปรับจูนมาพบเจอกันบ่อยๆ ปรับความเข้าใจได้นะ จริงๆไพ่ Temperance มันคือไพ่ของการปรับจูน ปรับสมดุลในชีวิตนะ คือมันไม่มากไปไม่น้อยไป มีการพูดคุยกันนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะดีมากยิ่งขึ้นนะ วันนี้จบแล้วค่ะ กับชาวกองที่สอง ขอบคุณค่ะ มาค่ะ ชาวกองที่สามนะคะ เรามาเริ่มกันเลย จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ในความรักความสัมพันธ์ดี ไม่จำเป็นต้องเชื่อไพ่เลยนะคะ เอาตามที่คุณสบายใจนะคะ บริบทความรักของแต่ละคนเนี่ย แตกต่างกันไป เชื่อไหมว่าไพ่สี่ดาบเนี่ยนะ สำหรับที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยขึ้นมาหมดเลยนะคะ เหมือน มันคือความอดทนอดกลั้นนะ คือสภาวะหยุดนิ่งเหมือนราบเรียบก็ได้นะคะ หรือว่าคุณกำลังพินิจพิเคราะห์กำลังมีใช้ความคิดอะไรบางอย่างอยู่ได้เช่นกัน หรือว่าอีกความหมายหนึ่งนะ ถ้าในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ ยิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บนะ อืม เหมือนขยับตัวสักทีหนึ่งก็เจ็บนะคะ จะเดินไปต่อก็เดินไม่ได้นะ จะอยู่ต่อก็มันแหมมันอึดอัดจริงๆนะคะ จนอยากจะทำให้คุณตัดสินใจในเรื่องบางเรื่องได้ มีความอึดอัดมากๆเลยนะคะ มีไพ่หกไม้เท้า เดี๋ยวอลิสขอเปิดทีเดียวนะ เปิดให้หมดเลยนะคะ หกดาบ หกไม้เท้าขึ้นมานะ มีไพ่สามถ้วยนะ คิงถือถ้วย โอ้ แล้วมีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาด้วย ชาวกองนี้แตกต่างจากสองกองแรกมากๆเลยนะ นะ อลิสขอเปิดให้หมดก่อนนะคะ เจ็ดไม้เท้า อืม แฮงแมน คุณอยู่แบบเหมือนกระสังกระตายเลยนะ ชาวกองนี้นะคะ โอเค มาใบสุดท้ายนะคะ อัศวินถือดาบขึ้นมา สำหรับบางคนอาจจะมีการตัดสินใจแบบกระทันหันก็ได้นะ เพราะมีอัศวินเนี่ยมันถือดาบขึ้นมาค่ะ อัศวินถือดาบ เหมือนคุณอดทนกับความรักในครั้งนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะ แต่ไม่เยอะเท่าสองกองแรก สองกองแรกนี่ร่อแร่เต็มทีนะคะ ไม่ไหวแล้วนะ คุณอาจจะมีการตัดสินใจในเรื่องบางเรื่องนะคะ อย่างเร่งด่วนเข้ามา เพราะว่ามันมีไพ่ทั้ง Hangman เนี่ย ทั้งสี่ดาบมันขึ้นมา Energy สองใบเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเด่นมากๆเลย คืออยู่ไปก็เหมือนชีวิตทำไมฉันไร้ความหมายกับเธอได้ขนาดนี้นะ หรือว่าอยู่แบบโดดเดี่ยว เออ มันคือไพ่ของการโดดเดี่ยวก็ได้นะ หรือว่าต้องเสียสละมากๆในความรักครั้งนี้นะ เป็นคุณอยู่คนเดียวที่ค่อนข้างจะเสียสละ บางทีมีความอาการคิดมากได้นะ เวลา Hangman มันขึ้นมานะคะ คิดมากวิตกกังวล จนบางทีเนี่ยสุขภาพจิตของคุณเนี่ยนะคะ สุขภาพกายโดยเฉพาะสุขภาพจิตของคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะเสียไปกับการรอคอยแบบไร้ความหวัง อืม มันคือไพ่ของการรอคอยได้นะคะ รอให้มี คอมมิตเมนต์ นะ รอความชัดเจน ไพ่ใบนี้เหมือนรอคอยให้อีกคนนึงน่ะ มาชัดเจนในความรักความสัมพันธ์ ลักษณะ energy ที่ขึ้นมาเลยนะ เหมือนคุณคบกันมาค่อนข้างนาน แต่อีกฝ่ายหนึ่งน่ะไม่ take action สักที จนคุณมีความคิดว่าหรือว่าเป็นตัวฉันเองนะ ที่ take action ใน ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ คือถอยออกมาดีกว่านะคะ ถามว่าคุณมีเกณฑ์ได้ถอยไหม คุณอาจจะมีความคิดเฉยๆ เพราะว่ามันไม่มีไพ่ของการจบขึ้นมานะ ถ้ามีไพ่ของการจบขึ้นมาเนี่ย เช่น สิบ ดาบขึ้นมา อลิสพูดได้ว่าคิดว่าคุณถอยออกมาจริงๆนะคะ คือไม่ไปต่อแล้ว พอจ้ะ พอแค่นี้ในความรักความสัมพันธ์ แต่เหมือนคุณน่ะให้โอกาส คนรักนะคะ มีการปรับปรุงตัวเนี่ย มีการมาปรับความเข้าใจนะคะ สามถ้วยมันขึ้นมาเนี่ยนะ อาจจะมีการไป ไปสังสรรค์กันนะคะ ไปออกเดทกันมากขึ้น ไปท่องเที่ยวกันมากขึ้นเนี่ย เหมือนกลับมาปรับ จูนทัศนคติกันนะคะ หรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นได้นะ แล้วเหมือนแฟนของคุณนะ ถามว่าฟังไหม จริงๆเขาก็ฟังนะ เพราะมันมีไพ่เนี่ย คิงถือถ้วยขึ้นมา แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่เลือกกองนี้แฟนของคุณไม่ฟังอะไรเลยนะคะ แบบจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะ คุณลองเปลี่ยนกองนะคะ ไม่ต้องเครียดกับไอ้ไพ่ที่มันขึ้นมาเลยนะ นะคะ แล้วก็มีไพ่เนี่ยเจ็ดไม้เท้านะคะ เจ็ดไม้เท้าแฮงแมนอย่างเงี้ย สี่ดาบมันขึ้นมาเหมือนเป็นตัวของคุณเองมากกว่าที่พยายามที่จะปรับจูนนะ แต่แฟนก็ให้ความร่วมมือดีเช่นกันนะ เมื่ออย่างนั้นนะ สามถ้วยกับคิงถือถ้วยนะคะ มันจะไม่ขึ้นมา แต่ว่าถ้าสมมติว่าคนที่เลือกกองนี้ไม่มีการพูดคุยอะไรกับแฟนเลยนะ คุณลองกลับไปพูดคุยดูนะคะ ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ มันต้องมีการพูดคุยกันค่ะเนี่ย แล้วมันมีการเริ่มต้นใหม่ในความรักอีกครั้งหนึ่งกับแฟนคนเดิมเนี่ยแหละนะคะ เพราะหนึ่งถ้วยเนี่ยมันขึ้นมา ถามว่ามีเกณฑ์ที่จะสำเร็จไหมในการพูดคุยในครั้งนี้ ลองพูดแบบใจเย็นๆ พูดแบบไม่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ หรือว่าไม่ไม่มีการชี้นิ้วสั่งนะ พอไพ่สามถ้วยเนี่ยนะ มันโดดเด่นมากเลย คือไพ่ของ มิตรภาพนะคะ friendship น่ะ พูดกันเหมือนเพื่อนน่ะ เวลาคุณอยู่กับเพื่อนสนิทน่ะ มันจะไม่มีอารมณ์แบบหึงหวงนะคะ ชี้นิ้วสั่งหรือว่าตวาด ไม่ใช่แบบนั้น เหมือนพูดคุยด้วยมิตรจิตมิตรใจน่ะนะคะ ปรับจูนเข้าหากัน แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ หกไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย แล้วหกดาบเนี่ยมันคือการหลุดออกมาจาก ความอึดอัดนะคะ หลุดออกมาเหมือนจับมือกัน แล้วหลุดออกมาจากปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ ไพ่หกดาบขึ้นมาค่ะนะ จากความ จากการรอคอย จากความผิดหวังก็ได้ มีคุณมีเกณฑ์ที่จะได้หลุดออกมานะคะ จากความเจ็บปวดนั้น หรือบางทีเนี่ย ปล่อยปัญหาให้เลยตามเลย เออ เหมือนชาวกองนี้ยังไงก็ได้นะคะ ชาวกองนี้เหมือนคนแบบไม่หือไม่อือกับความรักเลยนะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ เป็นชาวมีนนะคะ เอ่อ โดยเฉพาะชาวมีนนะคะ หรือว่าเป็นชาวกุม อืม นะ หรือว่าเป็นชาวตุลก็ได้เนี่ย เป็นชาวธาตุลมก็ได้ ไม่ค่อย ไม่ค่อยหือ ไม่ค่อยอือกับความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ แฟนจะทำอะไรก็ถูกกระทำแล้วถูกกระทำอีกนะ คุณบางทีคุณก็มีการนิ่งเฉยเนี่ย เหมือนเก็บ ซ่อนอารมณ์ความรู้สึกภายในอยู่ฝ่ายเดียว ไม่กล้าที่จะบอกกล่าวแฟนว่าฉันตอนเนี้ยฉันรู้สึกแบบนี้นะ ถ้าคุณอึดอัดมากๆแบบนี้ มันจะเป็นจุดจบได้ในอนาคตนะคะ พยายามบอกกล่าวดีกว่านะคะ พยายามปรับจูนเข้าหากันนะคะ พยายามบอกว่าตอนนี้ฉันรู้สึกอย่างไรจะดีกว่าค่ะ มา เดี๋ยวลิสขอเปิดไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะ เป็นไพ่ Oracle เป็นไพ่ Angels ค่ะ เป็นไพ่ของนางฟ้านะคะ อยากรู้ว่าเขาจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ของการแก้ไขปัญหาอย่างสันติขึ้นมาเนี่ย คล้ายๆไพ่สามถ้วยนะคะ แก้ไขปัญหาอย่างสันติ แสดงว่าแฟนของคนที่เลือกกองนี้เนี่ย อาจจะเป็นคนค่อนข้าง เอ่อ ขี้โมโหหรือเปล่านะคะ จนบางทีเนี่ย คุณเก็บปากสงบปากสงบคำไว้ดีกว่านะคะ พูดออกไปเดี๋ยวก็ทะเลาะกันบ้านแตกเนี่ย คุณเลยแบกรับความรู้สึกอยู่คนเดียวนะคะ แก้ไขปัญหาอย่างสันตินะ คุณอาจจะพูดคุยกันแบบสันติได้ อย่าใช้อารมณ์โมโหนะคะ มาไพ่ใบที่สองนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ มีไพ่ success ขึ้นมาเนี่ย มีไพ่หกไม้เท้านะคะ เนี่ยมันขึ้นมาสองใบนะคะ คือไพ่ของ success การประสบความสำเร็จค่ะ แฟนของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ ได้เช่นกัน ลักษณะ energy ที่ขึ้นมา มาขอใบสุดท้ายนะคะ แล้วก็มีไพ่ของ recovery ขึ้นมา คือภาวะสภาวะการฟื้นตัวจากความผิดหวังความเจ็บปวด อืม เนี่ย หรือการรอคอยนะคะ มีไพ่แฮงแมนเนี่ย มีการปรับตัว ปรับจูนเข้าหากันค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้แล้วคุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นในความรักนะคะ พยายามหาเนี่ยทางออกนะ มีไพ่ของ Peaceful นะคะ Solution มันขึ้นมาเนี่ย คือการแก้ไขปัญหาอย่างสันติค่ะนะ วันนี้จบแล้วนะคะ กับชาวกองที่สามค่ะ